สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการเที่ยวไปยิ้มไปกับ Thai Smile ค่ะ ตอนนี้เป็นตอน flight ที่ 004 แล้วนะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มา happy กันที่นี่ค่ะ Airport of Smiles ค่ะท่าอากาศยาน suvarnabhumi นะคะ ก็เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านก็ต้องเคยมาที่นี่กันแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางไปต่างประเทศหรือว่าไปต่างจังหวัด ก็ต้องมาเดินทางที่นี่ค่ะ แต่ว่าบางทีรีบๆรีบมาเช็คอิน gate จะปิดแล้วไม่มีเวลามาเดินเล่น วันนี้สาวๆ Thai Smile ของเรานะคะ ก็จะพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมสนามบิน suvarnabhumi นะคะ ว่าแบบเอ๊ะมีอะไรพิเศษบ้าง แต่ที่สำคัญค่ะ เวลาเรามาเช็คอินเพื่อมาบินกับ Thai Smile ต้องไปเช็คอินที่ไหนค่ะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะแยกเป็น 2 ทีมนะคะ พี่เนสสื่อกับน้องแนนค่ะ จะไปบริเวณชั้น 2 ค่ะ ซึ่งเป็นบริเวณผู้โดยสารขาเข้านะคะ ส่วนน้องฟ้ากับน้องเมี่ยง
ใช่เดี๋ยวเราสองคนนะคะจะพาคุณผู้ชมว่า เอ๊ะชั้น 4 เนี่ยเวลาจะเช็คอินจะเช็คอินที่ไหนนะคะ แล้วก็เวลาบินกับ Thai Smile ไปที่เดลต้าหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ตามกันมาเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณชั้น 2 ของอาคารผู้โดยสารที่สนามบิน suvarnabhumi แล้วนะคะ บริเวณนี้จะเป็นขาเข้าค่ะ ดูได้จากบรรยากาศเลยค่ะ แล้วบริเวณตรงนี้นะคะของชั้น 2 ค่ะ ก็จะเป็น Airport Information ค่ะ ท่านผู้โดยสารสามารถมาสอบถามข้อมูลได้จากบริเวณตรงนี้เลยนะคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Row D Delta ค่ะ คือเป็นแถวเช็คอินนะคะที่ตัว D ค่ะ ช่องเช็คอินของเรานะคะก็คือเดลต้า12ถึง15 ค่ะ
ค่ะสังเกตได้เลยนะคะ ก็จะมีป้ายสีส้มๆขึ้นว่า Smile นะคะ ถ้าเกิดผู้โดยสารท่านไหนที่อยากจะมาเช็คอินและยังหาไม่เจอมาแถวดีแล้วก็มาดูป้ายสีส้มๆแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2กว่าๆแล้วนะคะ สังเกตว่ามีผู้โดยสารเตรียมตัวมาเช็คอินเยอะแยะเลยเพราะว่าจะเตรียมไปบินกับเราไปมาเก๊านะคะ
ใช่แล้ว
ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดบินกับ Thai Smile มาเช็คอินที่แถวนี้ค่ะ
Mine is too, but it has like, well, mine is called Rainbow Ranger, I think. Something. Hey!